สวัสดีจ้าโลตาเก้าก็อยากเลยเช้าจับชอยไปตาก้าไทยฮะ 時間煮餸俾大家睇啦，ก็จะถึงเวลาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาผัดผักรวมมิตรจ้า ผักรวมมิตรนะคะ ผัดใส่กุ้งจ้า ผัดใส่กุ้ง เช้าจับชอยหล่อที่ห้าอ่ะ เช้าอูกันตั้งจะตายก้าวจะเตรียมพุกจัก ผัดธรรมดานะคะ ผัดธรรมดาจ้า ผัดธรรมดาจ้า ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ โอเค ตามด้วยกุ้งใส่ข้าวกุ้งเข้าไปจ้ะ 落啲油，落啲蝦落去啦。炒雜菜。โอเค ทีนี้เราจะใส่กระเทียมสับเข้าไปนะคะ ต่อด้วย蒜蓉落去。ใส่ผักเข้าไปจ้า ผักก็จะมีผักกาดขาว แล้วก็จะมีบวบจีน แล้วก็จะมีอ่าข้าวโพดอ่อน ก็จะมีอ่าพริกหวาน 呢度有誒脆肉瓜啦、粟米仔啦，又有誒誒黃芽白、黃芽白落去落去炒，炒雜菜，ผัดง่ายๆจ้า ใส่พริกไทยเข้าไปเหรอที่หูที่ฟันเหรอเฮ้ย ตามด้วยน้ำตาล ใส่น้ำตาลเข้าไปก่อนนะคะ ใส่ที่ทองเหรอเฮ้ยละ ตามด้วยซีอิ๊วจ้ะ 落啲豉油落去，我哋就唔會落蠔油噶啦。เราจะไม่ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่นิดหน่อยจ้า ทีนี้เราจะมาใส่ผงคนอร์ผสมน้ำเข้าไปใส่เข้าไปจ้ะ 落啲雞粉落去，加啲水啊，雞粉加啲水落去，咁啊炒一炒啊，加啲芡，整啲芡落去就得噶啦。เราจะใส่เราจะใช้แป้งเปียกเข้าไปนิดหน่อยนะคะ เราจะผัดใส่แป้งเปียกนิดหน่อยก็โอเคแล้วจ้ะ ผัดก่อนนะคะสักนาทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแป้งเปียกจ้ะ เราทำแป้งเปียกก่อนนะคะตำแป้งเปียก ก็ผัดเข้าไปทีนี้เราก็ใส่แป้งเปียกเข้าไปก็โอเคแล้วจ้ะ ใส่แป้งเปียกเข้าไปนิดนึง มันก็จะออกเหนียวเหนียวนิดนึงจ้ะ โอเคขนาดนี้กำลังพอดีนะคะ อันนี้ผัดแบบสไตล์จีนนะคะ ผัดแบบสไตล์จีนนะคะ สไตล์ฮ่องกง ก็จะผัดผักก็จะประมาณนี้นะคะ จะใส่แป้งเปียกก็จะประมาณนี้ 咁啊炒搞掂晒噶啦，好啦，而家可以上碟噶啦，好啦，就咁啦，而家 OK 噶啦，大家，好啦，再見啦，拜啦咋，好啦，咁樣樣啦，大家，再見，拜拜。